สวัสดีครับ วันนี้ผมพ่อครัวแมวนะครับ จะมาแนะนำ Google My Business นะครับ ให้เพื่อนๆรู้จักกันคร่าวๆนะครับ ว่ามันคืออะไรดียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับ Google My Business นะครับ ก็เปรียบคล้ายๆกับ Facebook Fanpage นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่เป็นในรูปแบบของ Google นะครับ ที่มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกและเหมาะ เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจมากกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นไง ข้อหนึ่งเลยนะครับทำให้ลูกค้าค้นหาเราจาก Google Search นะครับทำให้เจอได้ง่ายขึ้น และมีข้อมูลที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับหน้าร้าน ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า เวลาเปิดปิด ข้อมูลเส้นทางรายละเอียดต่างๆ ใน Google My Business นะครับ มันจะแสดงใน Google Search อย่างนี้และลูกค้าจะเห็นข้อมูลเราได้อย่าง ครบถ้วนเลยครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง คือทำให้ลูกค้าติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้น ทั้งไม่ว่าจะเป็นการแชทหรือการโทรสอบถามนะครับ สำหรับใน Google My Business เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันให้ลูกค้าที่ search มาแล้วเจอเรา เจอ Google My Business ของเราสามารถทักแชทมาได้ หรือว่าโทรสอบถามมาเพื่อสอบถามข้อมูลกับเราได้โดยตรง เลยครับ ข้อที่สามนะครับ เราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าได้นะครับ เมื่อลูกค้า search เข้ามาและเข้ามาใน Google My Business ของเรา เราสามารถดูได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าเข้ามาแล้ว เข้ามาด้วย keyword อะไร ลูกค้าเข้ามาแล้วไปหน้าไหนต่อ ลูกค้าเข้ามาดูรูปไหนมากที่สุด นะครับ เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ และเอามา เป็นข้อมูลในการ ทำการตลาดของเราต่อไปได้ครับ ข้อที่สี่นะครับ เพิ่มความโดดเด่นจากผลการค้นหาของ Google นะครับ สมัยก่อนเรา search ข้อมูลจาก Google นะครับ ผลผลการค้นหาจากหน้า Google ก็จะเป็นพวก เว็บไซต์ ต่อมามีการพัฒนาให้มีการเป็น มีรูปภาพเพิ่มขึ้น มีวิดีโอเพิ่มขึ้น ตอนนี้มี Google My Business นะครับ Google My Business ก็ถูกดัน ให้ไปติดผลการค้นหาด้วยนะครับ ถ้าสมมุติ เราทำธุรกิจแล้วมี Google My Business เนี่ย เราก็จะเพิ่มความโดดเด่น ข้อห้านะครับ ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากครับ ใช้งานฟรีครับ เราสามารถใช้ Google My Business ได้ฟรี สามารถกรอกข้อมูลเต็มที่ที่เขามี ใส่ไปเต็มอัตราได้เต็มที่ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ยกเว้นแต่ เราจะไปซื้อ โดเมนเนมที่ Google เขามีไว้ให้เรา เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่า Google เขามีเว็บไซต์ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเดี๋ยวผมอธิบายต่อไปว่าใช้ยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ไปซื้อโดเมนเนม ไม่ซื้อโฆษณา จาก Google เนี่ย รับรองไม่เสียค่า บริการใดๆแน่นอนครับ ใช้ฟรีตลอดชีพ และนี่ก็คือ ห้า ข้อดีนะครับที่ผมใช้งาน Google My Business นะครับ และอยากจะแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่ทำธุรกิจนะครับ ว่าลองไปใช้มันโอเคมัน work มากเลย ฟรีและดี ลองใช้กันดูนะครับ สรุปคร่าวๆกันเลยนะครับ ว่าใครที่ทำธุรกิจแล้วอยากให้มีผลการค้นหาของลูกค้ามากขึ้นนะครับ แนะนำให้ใช้ Google My Business นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ต้องมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านนะครับ เราแค่ทำตัวตนให้อยู่ในโลกออนไลน์ครับ มีแบรนด์เราอยู่ในโลกออนไลน์ มีแบรนด์เราอยู่ในผลการค้นหาของ Google นะครับ มันก็จะเป็นผลดีของต่อเราแล้วนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานของ Google My Business นะครับ ในส่วนต่างๆ ว่าใช้อย่างไรกรอกข้อมูลตรงไหนอย่างไร อืม รวมไปถึงทำยังไงให้ผลการค้นหาเราติด Google My Business ในหน้าผลการค้นหาของ Google ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ